เรื่องมันมีอยู่ว่าเด้อครับ ที่หมู่บ้านโคกอีแหลวบ้านผมเนี่ย มันเกิดเรื่องสยองขวัญขึ้น คือมีผู้ชายในหมู่บ้านตายติดต่อกันสามคนรวด โอ้โห ชาวบ้านแตกตื่นกันคัก แล้วเพิ่นก็ไปลือกันว่าเป็นฝีมือของผีแม่หม้ายครับ เป็นผีแม่หม้ายสาวสวยที่สิงอยู่ต้นจำปาใหญ่ท้ายหมู่บ้าน เพิ่นว่าแกอาฆาตผู้ชาย ไผไปใกล้ต้นจำปาตอนกลางคืน เป็นต้องโดนเอาไปเป็นผัวในปรโลกเบิด ผมได้ยินแล้วกะบ่ค่อยเชื่อปานใดดอกครับ ผมมันคนเจนแซด บ่ได้เชื่ออะไรง่ายๆ คืนนั้นผมเลยใจกล้า หรือบ้ากะบ่ฮู้ ย่างไปที่ต้นจำปาใหญ่เลยครับ กะว่าสิไปพิสูจน์ให้มันฮู้แล้วฮู้รอด พอไปฮอด บรรยากาศมันกะวังเวงอีหลีครับ ลมพัดหวีดหวิว ผมเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีอ่อนๆ ผมยาวๆ นั่งอยู่ใต้ต้นจำปา แต่แกบ่ได้มาแหย่เขี้ยวใส่ผมเด้อครับ แกกำลังนั่งฮ้องไห้ ฮ้องจนตัวโยน เสียงสะอื้นนี่ โอ้โห น่าสงสารคัก ผมมันคนปากไวอยู่แล้ว ก็เลยย่างเข้าไปทัก เจ๊แม่หม้ายครับ เจ๊ คือมานั่งฮ้องไห้ตาบวมอยู่หม่องนี้ล่ะครับ หรือว่าอกหัก โดนผู้บ่าวผีตนใดเทมาบ่ครับ หรือว่าเบิ่งซีรีส์เกาหลีแล้วอินจัด <laughs> ผีแม่หม้ายแกสะดุ้งโหยง เงยหน้าขึ้นมามองผม ตาแดงก่ำ บ่แม่น ข้อยเสียใจ ชาวบ้านเขาหาว่าข้อยเป็นคนฆ่าผู้ชายในหมู่บ้าน ชื่อเสียงข้อยป่นปี้เบิด ผมได้ยินแล้วก็เลยว่า อ้าว เรื่องนี้เอง แล้วจ๊ะ <laughs> เจ๊ได้เฮ็ดอีหลีบ่ล่ะ ผีแม่หม้ายแกอ้าปากค้าง บักคนนี่ ผมเลยรีบหัวเราะ ผมล้อเล่นนะเจ๊ เอางี้ เดี๋ยวผมสืบให้ คนแรกลุงสิงห์ ตายย้อนหยัง อ๋อ เมาเหล้าขาวแล้วนอนให้รถอีแตนทับ คนที่สอง บักเข้ม อ๋อ เมียจับได้ว่ามีกิ๊ก เลยโดนสากกระเบือฟาดหัว คนที่สาม อ้ายแดง อันนี้กินลาบเลือดดิบแล้วอาหารเป็นพิษ เจ๊ นี่มันบ่เกี่ยวกับเจ๊เลยสักนิด นี่มันกรรมเก่ากับความซวยของเขาเองล้วนๆ ผีแม่หม้ายแกฟังแล้วก็ยังสะอื้นอยู่ครับ แต่เขาก็ยังโทษข้อยอยู่ดี ข้อยจะทำยังไงดีพ่อหนุ่ม ข้อยกลายเป็นจำเลยสังคมผีไปแล้ว ผมมันคนหัวไวครับ เลยเสนอทางออกให้แก เจ๊ เรื่องแค่นี้มันต้องใช้โซเชียลมีเดียสู้ เดี๋ยวผมไปตั้งสเตตัสในเฟซบุ๊กกลุ่มข่าวสารโคราชบ้านเอิงให้ ติดแฮชแท็ก #เซฟผีแม่หม้าย แล้วเดี๋ยวเฮามาไลฟ์สดแถลงข่าวกัน เอาให้เคลียร์ ให้ชาวเน็ตรับรู้ความจริง เจ๊จะได้ทวงคืนความยุติธรรม <laughs> ผีแม่หม้ายแกได้ยินแล้วก็งง เฟซบุ๊ก ไลฟ์สด แฮชแท็ก มันคือยาวิเศษอีหยังของเจ้าวะ <laughs> นิทานเอ้ย เรื่องนี้ก็สอนให้ฮู้ว่า บางทีเรื่องสยองมันก็มีมุมตลกๆ ซ่อนอยู่เนาะครับ แล้วก็อย่าไปตัดสินไผจากข่าวลือเด้อ เดี๋ยวสิไปใส่ร้ายผีดีๆ คือเจ๊แม่หม้าย